สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะเรามีผานยกร่องนะคะ ใส่รถไถฟอร์ดก็ได้นะคะ หรือใส่ตั้งแต่ 55 แรงขึ้นไปเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโครงหนานะคะ โครงใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็นใบ 26 นิ้วนะคะ ตัวนี้ ใบ 26 นิ้ว ตัวนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 26,500 บาทนะคะ โปรโมชั่นเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0929422503 นะคะ หรือ 0817294501 นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงนะคะอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาแวะดูแวะชมกันก่อนได้นะคะ ร้านของเราจัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ หากลูกค้าสนใจ สามารถเข้ามาแวะดูแวะชมกันก่อนได้นะคะ ตัวนี้เป็นของสยามสโตล่านะคะ ตัวนี้ หากสนใจสามารถโทรสอบถามหรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้มหรือช่อง Facebook นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ